สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 3 ตัวรองก็คือ 7 กับ 9 นะคะ 10 11 13 15 17 19 30 31 33 35 37 39อย่าลืมเด้อเลขคี่จะมีเบิ้ลนะ เบิ้ลในตัวนะคะ 3 ตัวก็ 1 4 2 3 2 1 9 4 7 7 3 9 1 7 9 7 1 3ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี VIP ตัวเด่น 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 5 กับ 2 เนาะ 10 11 12 14 15 17 19 40 41 42 45 46 47 49 เด้อถ้า 2 ก็ 20 21 22 24 26 28 5 ก็ 50 51 53 55 57 59 นะเลข ถ้าไม่งั้นก็จับคู่ไขว้เอาแบบนี้นะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะเอามาเรียงกันแล้วก็ซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมลาว VIP ลาวเฉพาะกิจมาด้วยเด้อจดมาทั้ง 4 แนวทางเนาะลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจ VIP สามัคคี VIP เอามาตั้งใส่กันแล้วก็จด แล้วก็ซื้อนะคะ รับรอง ถูกทุกอันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ